ครับสวัสดีครับ เอ้าช่างสิงห์ พ่นขากระจกป่ะ อืม
วันจะตกปุ๊บ
ไหน โอ้ยไม่ตกหรอกทำไงมันจะตก อืม เช็ดเช็ดก็เช็ดเช็ดสะอาดสะอาดพ่นเลย อืม
โอ้หานะ
โอ้ <laughs> เอาไปซักเอาไปซัก นี่ครับก็เก็บรายละเอียดช่างสิงห์เก็บรายละเอียดครับ วันนี้ก็ช่างมารวมแบบ เยอะเลย มาเร่งงานครับ ช่างสิงห์ก็ม่วนไปกับเขาอยู่ <laughs> อันนี้พ่นสีขากระจกก็ เหลือเหลือไอ้นั่นใช่ไหม สีสีดำอ่ะคันใดพ่นนี้ด้วยไหมถังลมอ่ะ คันถ้าพอก็พ่นแต่ถ้าไม่พอก็ เออ แต่เหลือนิดนึงก็พ่นนิดนึงเลยเนาะ สาดสาดไปเนาะ ถ้าเหลือเหลือนิดนึงอ่ะ เช็ดเช็ดก็ <laughs> จบ เย็นพอดีห้าโมงเบิกตังค์ ใช่ไหม อืม นู่นเอาไปล้างน้ำแล้ว
นอนนอนเอาใส่มามาแล้ว นี่นี่นี่ปั่นปั่นตัวนี้ออกง่ายง่ายง่ายกว่า ดูจะมามองดู ไม่ดาวสว่าง เออสว่างดู
เห็นไหม พอช่างเยอะปุ๊บช่างเยอะปุ๊บที่นี่
เนี่ยได้รีบเสร็จ
<laughs> โอ้
ไอ้ขามาเมื่อวานก็โดนตำรวจขากลับก็โดนตำรวจอีก
เออ ตำรวจนี่ทำไมขยันแต่ตำรวจนี่
เช้ามาก็เจออีก
อืม
ที่ไหนอีก บุญรักบ่
อันนี้
พี่คม
ตรงรัก
พี่คมบ่
ตรงรักตรงรัก
โอ้ยต่างทุกวันเถอะ
แต่วันนี้ขยับที่
ขยันเนาะ
อยากไปทางไหนอูโลกบ่
ใช่พี่ตรงอุโลก
ไอ
ครับที่ประจำเขา
อันนี้อะไรเอบอก
วันก่อนเมื่อวานตรงหน้าฟาร์มวัว
ได้ครับ
อ๋อ
วันนี้
รถชนเลยขยับ
ตรงตรงโรงเรียนอุโลก
รถชน
รถชนเลยขยับ
นี่ นี่เลยเขาบอกว่าช่างนี่ <laughs> นี่ช่างตัวจริงนี่ ช่างช่างแต่งรถเลยนี่ช่างคนนี้นี่ ใครอยากจะแต่งรถนี่
ไม่ทัน
กำลังจะโฆษณาให้หัวเราะก่อนเลย <laughs> นี่ครับจำหน้าไปเลยใครอยากจะแต่งรถอยากจะใส่แก้มเลดนี่ต้องหาช่างคนนี้นี่ โอ้ อุตส่าห์ว่าจะโปรโมทสักหน่อยยิงน็อตไม่เข้าแล้ว
ได้ไหม เออนั่นแหละมันมีอยู่
นี่นี่ออกก่อนไหมพี่
ฮะ ไม่ต้องเอาออกไว้กันเลย
ในไอ้หัวน็อตมันอยู่ใน
โอเค
อ๋อ
ในไอ้ดอก เฮ้ยอย่าพึ่ง
สาย สาย
เรายิงนั่นอยู่ในรถนู่น
เดี๋ยว เลย
มันจะติดซูนไหม
ไป
มึงพูดภาษาอะไรวะ
ฮะ
ไป
มันควรไงคิวอะ
ไป
ใส่เกินละ
นี่ตัวเลย ห้าตัวเลย
โอ้แข็งโป๊ก ไม่ต้องห่วง
นี่ติดโน่น
ติดบ่
เด้อ
ไม่ติดครับ
ติดไหมไม่ติด
ลองเนาะ
ไม่ติด
ผ่าน
ผ่าน
เดี๋ยวนะ เนี่ยเดี๋ยวดิ
โอ้ยิงยิงยิงแค่อันเดียวก็อยู่ดอกข้างล่างไม่ต้องยิงเนาะ
ระดับมันเจ๊
จริงครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวน็อตไม่ครบอีก
<laughs> โอ้ แต่วุ้นมาให้ก็ซื้ออันนั้นมาเลยเนาะกิบเนาะไอไอไอนั่นอะไอที่ปิด เนาะ
ปิดอะไร
ไอ้นั่นนะ นี่นะเอามายิงตรงนี้เลยเนาะ ใช่ไหม ปิดปึ๊บนี่นะ
เรียนมีอยู่ดิ
มีนี่
ปิดอะไร
มือปิดไอ้ฝากระโปรงนี่นะ
นี่เห็นไหมมันต้องขยับมาอย่างนี้พี่
เนี่ย
ไม่เอียตัวนี้มันดันมันดันมาอยู่นี่
เออ
มันนี่เกินมาชน นี่ดันช่วยกันมา ฝั่งละข้างได้แล้วเห็นไหมทีนี้มันมามันรูมันจะไม่ตรงกัน
เออ
ถ้ามันทำมาพอดีกันเดียวมัน
นั่นแหละ
เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์โดนอะไรสักอย่างเลย
เออนี่นี่ นี่ช่างมีเหตุผลเลยเนี่ยช่างแต่งรถจริงๆถ้างั้นเขาไม่รู้หรอก
นี่ผมฟังเขามาเขาว่าผมว่าตามเขา
<laughs>
เขาว่าผมก็เลยว่าตามเขาเฉย
เออ
โดนโดนจริงของแท้นะ
นะของแท้เนาะ อืม จริงๆแหละของแต่งมันมามันมันใส่มันไม่ตรงรุ่นมันหรอกเนาะ
ใช่ครับมันมันจะมีเบี้ยวกว่านิดนึงแค่นั้น
ต้อง ใช่เยื้องเยื้องกัน นี่เนี่ยพอดีเราเจอช่างของแท้ แต่เจียงเมนเต้นนี่จะจ๋อ
เอา
นะ
นึกผิดนะค่ะคิด
<laughs> ของแท้เจอช่างของแท้แบบ มานี่ จับใส่จับใส่ได้เลย
เออมา เอาเชื่อมฝั่งนี้ได้ครับ อืมไม่ถึง
เป็นยังไงบ้างครับเริ่มออกมาสวยแล้ว รถคันนี้รวมจริงๆรวมช่าง
มันก็ไม่เคย
ปกตินี่ทำรถแต่ละคันนี่เห็นแต่ช่าง คนสองคนนะแต่รถคันนี้เราดูเลยครับ
อยู่ที่ร้านคันเดียวเดินกันหกคนเลย
<laughs> อันนี้แปลว่าปิดร้านมาด้วยนี่
ไม่อยู่ร้านอีก อยู่ร้านอีกสามคนอีก
อยู่ร้านอีกสามคนอีกโอ้
โอ้สมโพธิคอยยิงโอ้สมโพธิมันอันนี้ไม่ได้ ไงรูเขาเอาตามรูเซนเซนเตอร์รูรูรูนี่ไง
อืม
เอาทีนี้มันก็เลยแบ่งกัน
เออเลยแบ่ง
ไปตัดเอา
เลยแบบไหนทีนี้ คว้าน
ไม่ครับยิงไอ้
ยิงเกียร์ปล่อย
ยิงยิงจะปล่อยเอาข้างๆรู
อ๋ออ่ะเจอช่างของแท้แล้ว
ยึดยึดยึดล่างเห็น ได้เห็นได้ ควายควาย รีสอร์ทบาทรีสอร์ทบาท
เฮ้ย
เอาแล้ววันนั้นให้กูไปถ่ายเฮียด่ากูอีก
ถ่ายอะไรไปถ่ายคนช่วยกันน่ะ
เอาก็มึงบอกว่าแน่มึงแน่จริงมึงไปเลยกูก็ไปจริงๆแล้วด่ากูอีก
ถ่ายเอง
เออ โอ้คนดูดีเด้
คนหนึ่งกำลังโดดอยู่คนคนหนึ่งคนหนึ่งกำลังจะโดดเลย ไอ้ตารถอะไรไอ้เจ้าโมโตย
อีกคนหนึ่งลบใช่ไหม
ไอ้คนหนึ่งนี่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 ก็แอบถ่ายนี่ก็มาเปิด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 ผ้าม่านก็เปิดไม่ได้ก็มีลูก
อืม
โอ้จะเดินไปข้างหลังแล้วเพราะว่าอุ้ยมันไม่มีใคร
โอ้
เฮ้ยแล้วมึงเดินเข้าไปไอ้ตรงคอยเย็นน่ะ
เอออ่ะ เอานี่
ไอ้ไอ้ตรงคอยคอยร้อนน่ะมึงเห็นใจจ่าเลยพวกกูเปิดม่านฝั่งนู้นน่ะ
นี่นี่นี่ เอฟซีนี่เขาเปิดความลับแล้วนี่ เออนี่ดูเลยนี่ถ้าใครดูคลิปนี้นี่รู้เลยนี่เขาเปิดความลับแล้วนี่
ไม่ได้มีดีแค่เอมาช่างจำ
ร้านนี้ไม่ได้มีแค่มีดีแค่แอร์นะครับ
เออ
ช่างร้านนี้
กระดอก็ดีด้วย
เออกระดอหวานเหรอ
กระดองไม่ใหญ่เขาเขาไล่ออกนะพี่ เขาไม่ให้อยู่อะ
พ่อหนุ่มที่เธอจีบอ่ะกระดอมจีบมันเราไหม
เออเออ
ไล่มึง
มีใบมีใบ
ใบโทรศัพท์อยู่ไหน
ก็ เริ่มแล้วครับช่างสิงห์ก็เก็บเก็บสีเก็บสีนิดๆหน่อยๆช่างไฟก็นับปงนับปัดอะไรก็มาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เหลือแต่กระจก บานใหญ่ ไปจะวุฒไปซื้อกระจกไป พอดีช่างรวมเยอะอย่างนี้แล้วอ่ะ
เกะกะเขา
<laughs>
ไหนน้ำท่อมเหรอ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ